สวัสดีครับทุกคนสบายไหมครับ วันนี้วันอังคารครับ ผมไม่ไปทำงานครับวันนี้ แทนที่จะไปทำงาน ผม พาทุกคนไป ตลาดเกาหลีครับตลาดควางจังวันนี้ผมไปตลาดควางจังครับ ปกติผมชอบไปตลาดครับเพราะว่า เอ่อมีชีวิตชีวาทำให้เอ่อจิตใจสดชื่นครับรถเมล์ก็เที่ยวมาครับ ที่นี่ทับกลกงวนครับทับกลกงวน จากที่นี่ผมอธิบายให้ทุกคนครับไปตลาดควางจังครับ ที่นี่สถานีรถไฟใต้ดินจงโลซัมกาครับไลน์วันครับ ทุกทุกคนต้องออกออกไปออกไปสิบประตูสิบสองครับสิบสอง แล้วก็ ตรงไปครับตรงไปแล้วก็ตรงไป อีกสองร้อยเมตรประมาณสองร้อยเมตรครับก็ถึง ตลาดควางจังครับ ผมกำลังไปครับ ที่นี่จงเมียวครับ เมื่อก่อนเอ่อเกาหลีพัฒนาก่อนเอ่อแถวนี้ก็ศูนย์กลางครับในกรุงโซลครับ อันนี้เซอุนซังกาครับ ผมถึงแล้วครับ ประมาณเดินเดินมาสิบนาทีครับจากสถานีรถไฟจงโนซังกา ถึงที่นี่ประมาณ สิบนาทีครับเดินเฉยๆครับประตูตลาดควางจังครับเชิญชมครับอาหารหลายๆชนิดครับ อันนี้บินเดตเตอร์ครับ เชิญชมครับ ถ้าวันพิเศษ คนเกาหลีเอ่อ ที่บ้านชอบทำอันนี้ครับบินเดตเตอร์ครับ อันนี้วัตถุดิบบินเดตเตอร์ครับ เมื่อผมเด็กๆที่บ้าน แม่ก็ทำ ทำ มือครับไม่ใช่ไม่ใช่เครื่อง ลูกค้าเยอะๆก็มีชีวิตชีวาครับ น่ากินมากๆครับ อันนี้ซุนเด้ครับ น่ากินมากครับ ต๊อกบกกี นี่ต๊อกบกกีครับ โอ้น่ากินไหมครับ น่ากินมากๆครับ เชิญชมอาหารแล้วผมกินครับเดี๋ยวกินครับ นี่ผลไม้จูสก็มีครับ อันนี้ขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ อันนี้วัตถุดิบบิบิมบับครับบิบิมบับน่ากินครับอันนี้ขนมมันดู นี่จิ้มปังครับ น่ากินไหมครับ ตลาดนี้มีร้านเล็กๆเยอะๆครับ ร้านอาหารเล็กๆก็เยอะๆครับ อันนี้ผัดจุกครับผัดจุก ลูกชิ้นโอเด้งครับผมจะผมจะซื้อโดนัทครับต้องรอ ถ้าเวลายุ่งต้องรอเอ่อ สามสิบนาทีครับ ร้านนี้มีชื่อเสียงมากๆครับควางจัง시장 찹쌀 꽈배기ครับ เชิญชมครับ ผมซื้อแล้วครับ อันนี้โดนัทครับ กินร้านที่นี่ครับผมเลือก잔치국수ครับ อันนี้ร้านนี้มีชื่อเสียงมากๆครับ เชิญชมครับ อันนี้잔치국수ครับน่ากินมากๆครับ사장님 สวัสดีค่ะ 해보세요. สวัสดีค่ะ
아 유, 경상도 말이 새바닥에 들어가나 안 들어가나 모르겠지만 사과키카
<laughs> สวัสดีค่ะ
사와키카.
<laughs> เก่งมากครับ <laughs> ร้านขายกับข้าวครับ ผมคิดว่าดองครับดองอันนี้ อันนี้ปูครับ ปูดอง มีหลายหลายมีหลายหลายชนิดนี้ครับ นี่ร้านปลาครับปลา ร้านนี้มีครกก็มีครับ น่ารักมากๆครับ อันนี้ขนมแห้งครับเกาหลี วันนี้ผมเชิญชมตลาดควางจัง시장ครับครั้งหน้าผมมาอีกครับ ที่นี่청계천ครับ เอ่อติดติดตึกกันตลาดควางจังครับ ถ้าเอ่อชมเสร็จแล้วชมตลาดควางจังเสร็จแล้วก็แล้วก็พักอยู่ที่นี่ได้ครับ อันนี้ อันนี้น้ำสะ น้ำสะอาดและบรรยากาศดีมากๆครับ แบบนี้ครับ มีปลาก็มีก็เดินทางก็เฉยๆดีมากๆครับ พักผ่อนได้ครับ เที่ยวเกาหลีครับต้องเอ่อ ต้องมาที่นี่ก็ดีกว่าครับ ผมชวนครับ ผมเดิน청계천ครับ สวยครับสวยสวย เมื่อก่อนที่นี่ครับถนนครับถนนครับ ตอนนั้นมลภาวะก็เยอะๆครับ ก็ อากาศก็ไม่ดีแต่เปลี่ยนก็청계천แล้วก็ อันนี้ธรรมชาติเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นธรรมชาติครับ เอ่อเดินสบายสบายก็ ตอนนี้ดีมากๆครับผมคิดว่า มีปลาครับเดินชมเชิญชมครับ เห็นได้ไหมครับ ปลาเล็กๆปลาใหญ่ๆก็มีครับ ปลาเยอะๆครับ ใหญ่มาก มีนกก็มีครับนก นกใหญ่ๆก็มีครับ ตรงนั้นถนนอึลจิโร่ครับ 남산ก็มีภูเขา남산ก็มีครับ